ฉันแคร์นะคะ
สุขสบายดีพี่น้องให้ที่สาม
สาวแป้งมาหนึ่งแล้ว น้ำหมทันได้จ่อยเลย
ให้ที่สามนะคะ
อ๋อทำมันตรงพงเออ
เฮ้ย เฮ้ย
นะ
โตเมื่อยบ่โตจังเสียงต่างเบากับตันว่ะ
ใช่
โอเค
เสียงข้าว
มักโม่หรือเออ
ไปได้เสียงข่าว
เมื่อยแห้งบ่เฮ้ย
เสียงโต
แบบไร
เสียงโตเปลี่ยนโตเมื่อยแห้งบ่
เมื่อยเลยเสียงเปลี่ยนได้
อืมมันเปลี่ยน
ไม่เค
น้อยมันรอบแรกเจอหน้าพง
<laughs> ใกล้ชีวิตแล้วแหละพงกะ
เจอหน้าพงค่ะ
บอกกับตันน่ะเสียงสะจ่อยคือเผาไม่แคร์
ตลอดชีวิตแน่ ไม่แคร์นะคะ
อยากหัวเลย
<laughs> โอ้ย ชิววะจ้ะ
บอกกับตันน่ะว่าแนวหนึ่งขลาดเป็นแนวหนึ่งบ่บ่นำบ่ทันแล้วจ้ะ
<laughs> แล้วเจอสุกเซ่
ไม่แคร์ค่ะ
บ่แค่แดดนะ
แม่น
บ่สนอีหลาซอย
เพื่อนนำมาแคร์สู้ตาย
ฝน
สู้ตาย
สาวจ่อยบอกสู้ตายไม่แคร์แดด
สู้ตายค่ะ ยังทนได้นะคะ
โอ้ยนางทนได้นะครับเบิ่งเนี่ยครับ
ขอมีขอเพียงแต่มีปากกัปตันเคียงขางว่า
หมดแล้ว
<laughs> บ่เลว
อย่าอยากให้เฮี้ยงแล้วบ่เดียวนี้นะ
หมดแล้ว
ก็ได้ว่าอยากให้เฮี้ยงคือเก่า
นะ บอ
บ่เพิ่นน่ะ
บ่อยากให้เฮี้ยงคือเก่าบ่
อืม
อืมเพราะว่า
ปฏิเสธอีกได้ครับเอ้ย
ดินดาดเอาให้ดำอ่อนเนาะ
เฮือนเปลี่ยนเรื่องอีกดินดากหน่อย <laughs> ฮะ ไผอันน่ะ
ดินดาดค่ะ
ไอ้มิงบอก
เน่ฮักวิทย์อ่อนเลยเธอ
มีแห้งยาวเลยเฮา
ไอ้มิงไปออกมายังอ่ะน่ะ
หืม
ไอ้มิงไปออกมายังยังเต็มกระตา
นะ ได้ยังมานะ ได้ยัง ได้หมูว่ะ
น้ำยังอีกบาด
ได้อิหยังเนาะมาบัด
โอ้ยกินอยู่เบิดมือพี่น้องเอ้ยคันมันบ่ได้กินนี่ย่าน ย่านตายทำมาอยู่เหมือนเด้อป้าเมาสิเล่ารายการให้ฟัง
เมื่อนี่ก็สิตายผู้ใดก็สิตาย
หมดตา
ทำอิฐนะดำอันให้ที่หนึ่งให้ที่สองนะสาวแพงแหลนเมื่อสปอนเซอร์
โอ้ยเบิร์ตาน้ำไฟเด้อ เนี่ยพี่น้อง
เมื่อสปอนเซอร์เอ็มร้อย
เบิร์ตาน้ำไฟเด้อค่ะ
ทางเอ็มร้อย
หมากโม่หมากแตง
ทางกาแฟ
ก็เอาเฮีย
ป้าเมาว่าขอไว้ตะ มิวแหน่ มันสิตายหายกินก็คือเก่า
โอ้ยมีแห้งเรียบร้อยแดดบดเลย
ตาลิงตาไลกินข้าวบาดนี่
หาว่าบ่แค่ว่ะ
กินข้าวแล้วก็คือเก่า
แห้งแล้ว มีแห้งแล้วมันบด
ป้าเมาไปนอนผักบาดนี้ตะมันอยากเป็นสลบาดเนาะไปนอนผัก นอนผักก็ยังคือเก่าอยู่ห้วยไปสูบน้ำอาบบาดนี้
สาวจ่อยโดดน้ำก็ได้ซักสี่เถื่อ
โอ้ยเอปะอะ กินไปนั่งเที่ยงว่ากินไปนั่งหมุนมุกคบข้อได้
<laughs> ใกล้แต่เสือบ่ครบนุ้ย
น่าก็บ่เป็นสุขพี่น้องเอ้ย
<laughs>
กินสมแล้วเด้อ
เออ
บ้านนี้มืออื่นแล้วไปนอนอยู่ห่มไผ่เด้อน้ำเองเด้อ
มันตึกมันตึกเลยให้ปลาปลากระป๋องเลย
เอาสาดมาอีกบานนี้ไปนอนอยู่ห่มไผ่
ห่มไผ่
อย่าอย่าไปถิ่มหยังใส่เด้อในห่มไผ่นะ
อันนี้ผมหวังเลย
เอาศาสตร์ใหญ่ๆมา
อย่าไปถิ่มเศษอาหารใส่เด้อเฮ้ย
เตียงนะ
เที่ยงนะสีนอนอยู่ตารางแต่ว่าห่มไผ่นะ แดดจนบ่ทะลุ
นี่
เตียงอะนะ
แมน
ผักอะไร
พุ่นพุ่นน้องบอสนอนอยู่เดียวนี่
น่ะมองน้องบอสนอนนะ
ใช่
เออ
นั่น
อาบน้ำมัน
เตียงน่ะยกไปใช้ก็ง่ายยกไปมาก็ง่ายยกตาราง
ป้าเมานะอาบน้ำเศร้ามีแห้งอาบน้ำเบิดสามถัง สูบน้ำกอกอาบ
นอนไปยกไปโลด
อืม เอาเตียงแล้วขนาดนี้
เด้สิเมื่อนี่มาแรงก็เอาเตียงขึ้นรถไว้
เอาเตียงเอาแต่งไว้โลดนั่งแต่งไว้แต่กลางคืนพี่
อืม
อืม
เคยเถ่านะเคยเถ่านะบางดุนหน้าซ้ำไห้สิตายคือกันอีก โพดโพเศร้าจังสิเหม็นแจ็คหยก อีละใช้กำลังใจให้ป้าปา
เดือนหน้าวะ
ย่างเลยจนไปแล้วนี่
สู้สู้ สู้สู้ๆไปล้างแค้นไปลูกไป
ขนาด
ไปล้างแค้นผู้เปื้อนเปื้อน
ขนาดรถภาษายังจน ได้ลากขาไปเนาะ ยืน
โพดอันนี้ฮะ
ไปเลยโอ้ยตายว่ะตาย
ผัวกับเมียละต่อกัน บ่ต่อฮอลุงเพียง
อ้าปากงาบงาบ
บ่ต่อฮอลุงเพียงผู้เฒ่าแล้ว
หายใจบ่ทัน
โว้ย โพดอีหลี ป้าเมาว่า ให้ที่สามลงเด้อบ่
สวัสดีพี่น้อง
ไถนา ไถนาได้สองหายอ้าปากสำงาบสำงาบ
สี่หาให้น้ำแรง
เมื่อยก็อดเอาว่าไถก็ พักผ่อนสองเถื่อสิบ่แล้วให้บ่ว่าโพดอีหลีได้
เดี๋ยวซ้ำให้บ่ว่ามัน
ดูบัดมือ
ไม่ได้ให้ที่เบิดมื้อนี่น่ะ
<laughs> มันเป็นคือจานไง
ได้หยังคือไหลสวะๆอยู่น่ะ
อันนี้ เข้าเจ้าอัน อันผู้ใหญ่เขาฝากซื้อเครื่องในเมลแล้วมาฝากน้องภูมิซื้อซื้อในเครื่องในห้างนะซื้ออันน้ำหวานเลยกะ เขาอย่างเขาเขายังบ่เมา
หึ
เขาเขายังวะเขาลืมซื้ออีกเลย
เข้าอีหยัง
เขาลอดช่อง
เขาละจ้อง อันน้องบูมเนี่ย
เขาใหายแล้วน้องบุ อันนี้มาให้แม่น้องน้องน้องบูมก็ไว้อยู่พูนอีก
เออ
สามหก
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ภาคซื้อ
เพิ่นอุดหนุนน้ำเมียในเฮือนแล้วเพิ่นได้เอามา
เอออุดหนุนนะแม่
แล้วมาให้ให้มาฝากน้องบูม
โอ้ แล้วเอามายายสู่กันกิน
แม่
โอ้ แนวนั่นบ่ มาเบิ่งเด้อเฮ้ยแนวกินมาอีกเลย
มีไหม
โอ้ยคันสิบ่ คันสิพอมีแห้งก็มีแห้งย้อนแนวกินนี่แล้ว
นี่
ใส่อีละ ใส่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 ขอบใจไอ้มิงไหมลูก
เดี๋ยว
ใส่ขอบใจงามๆขอบใจใหม่ เอ้ยขอบใจงามเลย
มา
โอ้เป็นสูตรเป็นสูตร
นี่แม่เราเฮ็ดอันคล้ายเป็นชุดแนวนี้เด้อแหละ
อืม โอ้โอ้โอ้เป็นสูตรเฮ้ยมากินตอนได้ก็ได้เราแยกน้ำไว้
อันนี้ก็เป็นน้ำ โอ๊ต
ฮะ
<laughs> กินอะไรกัน
ไว้กินมื้ออื่น
โอ้ตีนกับน้ำมันชาเย็นบ่ใช่
มื้ออื่นมันสิบ่โบดเต
เสียตู้เย็นเลยบ่เป็นหยัง
อืมขอบมกขอบใจละลาย
ไม่หลายแก
เอาอีหลาสิกินเลยบ่ลูก โอ้ยขอบมกขอบใจละลายเด้อบ่มิงเอามาต้อนมาฝาก ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญ เพิ่นอุดหนุนซื้อว่าซั่น
เราจะกินยังก่อนกินอันนี้ กินน้ำหรือกินอันนี้กินหวานก่อน กินน้ำก่อน
<laughs>
บ่กินหวานก่อนบ่
เบิ่งสิไปหาทางสิ อีหลาสิกินตัวใดลูก นางนี่นะมึงอยากหวานแตงมากโขบรถซ่อง รถซ่องแตงไทย เบิ่งสิไปทางอันเบิ่งทางทางน้องบอสบัดนี้ ท้องบกก่อนจักหน่อย มาเบิ่งทางร้านหน่อย ที่บ่อนนอนน้องบอสมันห่อนเทิงเถียง ป้า หลานชายคอยนอน ยุงบกครบบ่ลูกเออ